สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับพบปะกันคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดแค่บ่เพื่อนเดินโอ้บ่แม่นเนาะ ตลาดแค่ พอดีแม่ค้าเพิ่นสงสัยคือผมผมก็สงสัยว่ารถเพิ่นเป็นหยังแม่นบ่ มันจอดเพิ่นเพิ่นจอดดนแล้วบ่ครับแม่ค้าเนี่ย
จอดตั้งนานแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนละมั้งไงก็ไม่รู้จ้ะ
แต่คืนบ่
จ้า
เออเจ้าอยากฮู้ก็ก็อยากฮู้ ซื้อผัดกะเพราเพิ่น ผัดกะเพรา อันตรงนี้มันสิเป็นปั๊มปตทเนาะออกจากบ้านวัดมาเนาะ
ทางออกทางออก
อ๋อเป็นจังไดครับขายดีบ่ครับ
เรื่อยๆจ้ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจังไดก็ยังอยู่กับหม่องอยู่
เราก็เห็นเวลาข่อยเดินเนาะ
ว่าจะเดินไปไหนเดินอยู่แบบนี้ <laughs> เรื่อยๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปผมจะไปเมืองให้ขออนุญาตเพิ่นก่อนครับเพิ่นสิให้ ให้ให้เมืองบ่เดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับว่ารถเพิ่นเป็นหยังครับ ตรงนี้จะเป็นหลังปั๊มปตทครับเป็นลานจอดรถครับ รถเข้ามาพักนี่ได้ครับทางหลังปั๊มปตทครับบ้านบ้านวัดเนาะออกจากแยกบ้านวัดมา ครับผมขออนุญาตครับ ครับสวัสดีครับ อันรถเป็นอย่างเนาะครับเนี่ย
แป้งมันล่ม
ฮะ
แป้งมันล่มด้วย
ถุงแป้งล่มโอ้
จะได้ล้อประกันเขามาถ่ายรูปก่อน
โอ้ขออนุญาตเด้อป๋าเด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อ
แล้วเอารถมากินดิ
ถุงแป้งล่มมันมาล่มอยู่นี่เลยบ่ครับนี่
เอียงมาเรื่อยๆตัว
บ่เอียงมาเรื่อยๆ
เอียงมาแล้วก็ฮอดวันนี้มันไปต่อบ่ได้ก็เลย
อ๋อที่คือมาว่าบางนี้เฮาเฮาลือผ่านแล้วมันลงเลยบ่หรือหรือป๋างัดลง
ซื้อผ่าแล้วมันลงเลย
ลงเอง
พอมันปวดออกไปประมาณเมตร
อ๋อ
ประมาณเมตรหนึ่งเลยประกาศไปต่อ
มานี่เพิ่นโอ้ทำขออนุญาตว่าถ้าสมมุติว่าประกันมานี่เพิ่นเพิ่นแบกขึ้นก็ขึ้นไปได้คือเก่าแม่นบ่
ประกันมาถ่ายรูปว่ามันเสียหาย
อ๋อ
เขาก็ดีเอา เขาก็ดีก็คือว่าเอาง่ายๆถ้าว่าถ้าถ้าตัวแค่คอยจ้างคนมาเฮ็ดมันเป็นพันสองพันนี่ก็ได้
อ๋อ อ๋อมาขึ้นไหม
อ่า
แต่ว่าเพิ่นต้องมาเช็คว่าถุงใดมันแตก
ถ้าประกันมันเนี่ยคือมามันเป็นอุบัติเหตุ
ครับ
การกระดาษในการเอ่อ เป็นไงว่าค่าจ้างคนขึ้นสองสามพันนี่ประกันใจให้
อ
แต่ว่าเขาออกืคนขึ้นก่อนแต่ว่าเวลาประกันก็กะ
ม เออ
เฮ็ดขึ้นในเขาสินะแต่ว่าเขาบ่ได้ลงทุนอย่าง
ครับครับครับผมครับ
ประมาณนั้น เพราะเขาเสียประกันกันปีกันมันหลายคันเนาะ
อัน เขาเขา
ผมก็ได้ใส่งานมันเลยกับผมก็ได้ใส่ก็ได้เอาจริงๆ
เขาใส่มาแต่ใส่นี่ครับ
ลงแป้ง ที่เบียร์กา
มุกดาหารแล้วสิไป แหลมฉบังบ่
มาแล้วไปไกลๆไปติดปากฝรั่ง
อ๋อใกล้สิฮอดแล้ว
ลงแป้งไอ้ลงเฮ็ดไอ้นี่นะลงเฮ็ดไอ้ แป้งโคราชเห็นไหมมีโคราช
อ่า อ๋อมีนะ
เออโรงงานมีโคราชโรงงานหาทุกหา
อันกระสอบแบบนี้ป้าอันมันคือสอบปูนบ่มันหมื่นบ่มันไม่เกี่ยว
หมื่นกว่า
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าจำแม่หมื่นกว่าคน
หมื่นหมื่น
หมื่นกว่าหมื่นเนี่ย
กูก็หมื่นแต่
อ๋อ ปูนปุ๋ยนี่อยู่จังไดอยู่จังซั่น
แม่น
แต่ว่าถ้าใส่แบบนี้คือว่าเลื่อนยากเลย
คือมาตรฐานต้องสิบห้าเซนขึ้นไป
เอาวัดสติล่ะ
ต้องสิบห้าขึ้น
สิบห้าเส้น
อันนี้มีอยู่สิบเอ็ด
โอ้ ว่าง่ายๆว่าเขาโค้งเขาอย่างเขาต้องระวังก่อนสิว่าใส่ทุกอย่าง
ส่วน
โอ้ผมกับพ่อพูดคือกันผมเป็นสายปูนเนาะขออนุญาตมันก็ป่าเด้อ เพิ่นว่ามันหมื่นกว่าครับสอบแป้งแบบนี้ โอ้ยหมื่นนี่เหลียว โอ้มันมือผม โอ้มันก็แม่นละเนาะ โอ้มันมีความลื่นครับ โอ้ถึงว่า โอ้ที่เห็นเพิ่นเรือน้ำถอกน้ำตั้งที่มันหยดมันอย่างนี้เพราะว่า โอ้กระสอบมันหมื่นเนาะ โอ้ โอ้แม่นี่ลีละบาทป้าตัว สอบสอบละจักล้อนี่ครับป้า สอบสอบละจักล้อนี่
โอ้โห
สามสิบโลจ้ะ
ไม่หาสิ
ห้าสิบ
พันลูกไหม
โอ้มือนี่ลีมังมือผม
พันลูกไหมสามสอง
จับเอาบ่ได้เลยแม่
โล
โอ้สะพอเมียนเหรอมันสะพอมันโยดได้เนาะ เคยมีปัญหาเคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ่ป่าตั้งแต่เรียนมานี่
มันสายกับติดเป็นนี่ยังเตี้ยคือเขาไปขึ้นโรงงานขึ้นโรงงานน่ะ
ครับ ครับ
ปักหัวนานี่หัวนานี่ขับฟุกลิฟต์แยกกับเหตุงานในโรงงานนั่นแหละ
อ่า
เป็นไงมาพักเที่ยงการรับจ็อบ
ครับ
อะไรมันขึ้น
มันก็เลยเลี้ยงบ่ดี
คนเลี้ยงพวกกิน
คนเลี้ยงบ่เก่ง
แต่ว่าพวกเห็นประจำพวกคนลาวที่ว่าเขามาเหมาผมแล้วเหมาเขาเห็นโอ้ยสิ่งเรียนร้อยยี่ก็มันเป็นยัง
โอ้เรียนจังได๋ก็บ่เป็นหยังเข้าโค้งก็บ่เป็นหยัง
ก็เจอที่แล้วก็ขึ้นสีถาดจะมาท้ายกี่ไร
โอ้แม่นแม่นครับแม่นสีถาด
สีถาดกับม้าเสร็จเพราะว่าเห็นถนนไม่เนาะแต่ก่อนเนาะ
อ๋อครับครับผม
ม้าเสร็จเหยียบเป็นร้อยก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
นั่นคือสะพานแข็งกับมันจะพังกับพัง คนเลี้ยง
<laughs> กินข้าวกินน้ำยังครับป๋า
กินแล้วกินแล้วอ่ะ
ไปกินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ
จ้า
ผมสั่งไว้นี่ว่าใครอยู่ตรงเรามีเครื่องครัวมีอย่างเนาะ
ตัวยัง
อ๋อ อ่ารอประกันเนาะ
เจ้าจ้าหลอยบ่ยวดนี่กันละกัน
ใช่ครับ
จ้าหลอย
จ้าหลอย
เออน้องคนสุรินทร์เนี่ย ว่านี่ต้องทำสามลบหรอวะ
โอ้ย <laughs> ผู้ใดเนาะหลอยมันหลายคนอยู่กับเอกราชหลอยดิ <laughs>
รู้ซื้อว่าเบิด ซื้อจ้าหลอย
โอ้
ว่าเราอยู่สุรินทร์
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวสิ
อยู่ร่วมกันแต่แจ้แต่ต้องสิบสิบกว่าปีให้หลังอยู่กัน
อืมเดี๋ยวสิสืบถามให้ครับ
มาจะอยู่กันเดี๋ยว
แต่ว่าดีเนาะมันมาล่วงแบบนี้เนาะมันบนน้ำทางแล้วเขาไปถึงนั่นถึงนี้เนาะ
ถ้ามันลงอะไรอะไรก็ยังไม่ติด
อ๋อครับครับครับผมครับครับสู้ๆไปครับรอประกันมาเคลียร์แล้วก็มาเสกว่าถุงใดเสียหายคือจังป่าเราเอาเนาะ นี่คือว่ามันถือจังสิเพิ่นสิให้จังใดแล้วก็ยกขึ้นไม่แล้วก็ไปเพราะว่าเพิ่นไปไกลๆเนาะครับเนาะ นี่แหละครับหายขอสงสัยแล้วบาดนี่แม่ค้าเด้อ <laughs> อยู่ๆครับทีมงานสายบรรทุกเราครับทุกเด็ดทุกทุกทุกกลุ่มทุกสายครับ รถแต่ละอย่างมันก็คือยากง่ายคนละอย่างกันเนาะครับของผมมันก็บ่มันก็ใครอยู่มันบ่ได้ มันใส่ในถังไว้ครับนักถังถัง ถังแคปซูลไว้มันก็คือบ่บ่เป็นจังซี่บ่บ่มีเหตุการณ์แบบนี้ครับพวกที่ใส่กระสอบใส่ว่างพื้นจังซี่เนาะ อันนี้ก็เป็นพื้นเรียบครับรถพื้นเรียบด้วยครับ ก็สิเกิดปัญหาแบบนี้แหละครับผม สำหรับครับผมคลิปนี้ครับ พามึง เหตุการณ์ ระหว่างทางครับของทีมงานสายบรรทุกเฮาครับผม ว่าเกิดเหตุการณ์จังใดครับ ครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ